ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับทุกคนทั้งที่ชมสดแล้วก็ที่ชมย้อนหลังนะคะ ยังไงก็กดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ เพื่อเผยแพร่ความรู้ดีๆ ซึ่งถ้าทุกคนฟังแล้วเนี่ยการันตีได้ว่าเชื่อถือได้ แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้ง่ายๆ หลายคนสงสัยเกี่ยวกับตัววัฒนชีวา ซึ่งเราบอกว่าสามารถช่วยย้อนวัยชะลอวัย เสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรง ป้องกันการติดเชื้อ ป้องกันการเกิดเนื้อร้าย ทีนี้บางคนบอกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าสมมุติว่าสุขภาพดีอยู่แล้วอ่ะจำเป็นต้องใช้ไหม เพราะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอย่างดีเลย มีพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพทุกอย่าง เราลองมาดูกัน อันแรกเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพหมดแล้วเลยทั้งเรื่องกิน เรื่องออกกำลังกาย เรื่องพฤติกรรมทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าร่างกายเราก็จะมีอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย <coughs> ปัจจัยหนึ่งที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดการเสื่อมของร่างกาย ซึ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นก็คือตัวเทโลเมียร์นั่นเอง เทโลเมียร์ก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆ อย่างที่เรารู้แล้วว่าแรกเกิดเทโลเมียร์ยาวสุด แล้วหลังจากนั้นก็จะสั้นนะคะ เมื่อเราเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว เสร็จแล้วก็จะลดลงมานิดนึงอยู่ในระดับหนึ่ง <coughs> จะเหลืออยู่แค่ประมาณ1ใน3ของแรกเกิดเท่านั้นเอง เพื่อที่จะทำให้ร่างกายที่อยู่ในวัยชราเนี่ยสามารถทำงานได้ ตามปกตินะคะ แต่ก็อาจจะเสื่อมถอยไปเรื่อยๆ ทุกอวัยวะก็จะค่อยๆอ่อนแรงไป มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ลดถอยไป อันนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราเกิดโรค เรื้อรังทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับอายุร่างกายที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้เทโลเมียร์เรายาวได้ เราก็สามารถที่จะมีร่างกายที่แข็งแรงไปได้เรื่อยๆ ทุกอวัยวะก็สามารถซ่อมแซมตัวเองได้อย่างดี เซลล์ต่างๆก็สามารถ สร้างขึ้นมาใหม่ได้รวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะมีพฤติกรรมที่ดีอยู่แล้ว แต่เราก็คงจะ ต้องช่วยร่างกายในแง่ของการกระตุ้นให้มีการสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่อยู่ตลอดเวลาเพื่อซ่อมแซมได้ทัน ถึงแม้เราจะมีพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพมีร่างกายสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรงเนี้ย เราก็ยังไม่สามารถเอาชนะจุดนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องใช้ อาหารเสริมเข้ามาช่วยกระตุ้นนะคะ ก็สามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายกลับขึ้นมาได้ ให้ฟิตให้สามารถมีประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็ซ่อมแซมตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้ถ้าใครสนใจรายละเอียดก็เข้าไปชมย้อนหลังในเพจชีวีร้อยปีมีสุขได้ สรุปแล้วถึงแม้ว่าร่างกายจะแข็งแรงดีมีพฤติกรรมที่ดี แต่การได้วัฒนชีวาเข้าไปก็จะช่วยชะลอ การชราภาพการเสื่อมถอยของร่างกายได้อย่างดีควบคู่กับพฤติกรรมที่ดี เราก็จะมีอายุที่ยืนยาวแล้วก็มีสุขภาพที่ดีไปตลอดได้ด้วย ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคเรื้อรังทั้งหลายได้อย่างดีเลย อันนี้ก็คงตอบได้แล้วนะคะว่าสุขภาพที่ดีอยู่แล้วจำเป็นต้องใช้ไหมนะคะ